ไปชมบ่อน้ำร้อนที่ระนองด้วยกันจ้า มีสองบ่อจ้า
เดี๋ยว ขอวิดีโอก่อนแป๊บนึง นี่บ่อแม่นะคะ
เต็มเปี่ยมเลย เราต้องสัมผัสนะ
โอ้โห เต็มเลยไม่เขาไม่ให้สัมผัส
เราต้องสัมผัสนะเราไม่ได้สัมผัสไม่ได้นะ
ข้างล่างที่ไหลลงมานะ
เออเดี๋ยว
โอ้มีไอน้ำด้วย เย้ นี่บ่อ
ได้แล้วเหรอ
ดูค่ะ ดูโอ้โหอยู่ตรงนี้ยังร้อนเลยค่ะ เนี่ย โอ้โหร้อนนะคะนี่ร้อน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  ค่ะไปดูตรงโน้นค่ะ โอ้โหควันขึ้นมาเลย โอ้ลงไปได้ค่ะนี่ลงไปได้ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะคะขอพาดูตรงนี้ค่ะ ว้าวปู
เราขึ้นไปนู่น
โอ้โหนี่เขาอาบได้ดูสิ ดูสามีที่อาบด้วยค่ะ
ไปหน่อย ไปหน่อยทางนี้
จ้า โอ้มีที่อาบด้วย นี่ค่ะตรงนี้ก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะ โน้นฝั่งโน้นค่ะฝั่งโน้นก็มีนะคะ
สวยไหม
โน้นค่ะฝั่งโน้นก็มีที่อาบนะคะเนี่ย แล้วก็นี่ค่ะมาตรงนี้ฝรั่งเยอะเลย
ไม่ถ่ายคู่กันไหม
โอ้โห เดือดเลยค่ะ
ไปดูลำธารหน่อยนะจ๊ะ
อุ๊ยกินด้วยกันเฉยอะ เย้ แบ่งกันกินเหรอคะ นี่แบ่งไก่กินด้วย แบ่งกันกินเหรอคะ ปู่เขาทำอะไรคะน่ะ ดูค่ะ ตรงนี้ก็คือน้ำพุร้อนที่อยู่ในระนองค่ะดูค่ะ ดูค่ะ ดูต้นไม้ค่ะ โอ้ ต้นไม้ดูค่ะดู นี่ดูน้ำค่ะแม่น้ำที่ไหลลงมา ดู มีสะพานด้วยนะคะ นู่นค่ะสะพานแขวนค่ะแล้วก็ตรงโน้นด้วยค่ะ ตรงโน้นด้วยค่ะนั่นค่ะ นี่ค่ะตรงโน้นค่ะ เป็นสะพานค่ะ จ้า